คลิปนี้วันนี้ผมเรียกว่าเป็นวันแห่งการเปิดอกเปิดใจแล้วกันนะครับผมมีบทสัมภาษณ์ของ3คนครับที่เกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับคนแรกก็คืออดีตโค้ชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาดๆอย่างเอริกเทนฮากที่ออกมาเปิดใจกับแฟนบอลเป็นครั้งแรกนะตั้งแต่ที่อำลาทีมไปนะครับแยกทางกับทีมไปตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาคนที่2คือกุนซือคนใหม่ครับหรือว่าต้องเรียกว่าเป็นเฮดโค้ชนะครับหรือว่าหัวหน้าผู้กสอนคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างโรเบ ที่ออกมาพูดเป็นครั้งแรกนะครับเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าการเจราจานะครับระหว่างสปอร์ติ้งกับยูไนเต็ดเป็นอย่างไรทาไมเขาถึงตัดสนใจแบบนี้นะครับแล้วก็คนสุดท้ายครับก็คือผู้เล่นที่ตกเป็นข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่บ้างหนึ่งเนืองแต่ว่าเป็นสูนหน้าเป็นดาวยิงที่แฟนๆปีศาจแดง สนใจแล้วก็อยากได้มาร่วมทีมอย่างแน่นอนนะครับเมื่อมีข่าวที่มันจะโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาว่าอย่างไรบ้างแน่นอนนะครับผมกำลังพูดถึงวิกตอร์ยูเคเรสซูน้าตัวทีมชาติสวีเดนที่ตัวนี้เนื้อหอมมากๆหลังจากที่เมื่อคืนที่ผ่านมาก็ยิงให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนอีกแล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามกันได้ครับกับรายการประเด็นเด็ดปีศาจแดงครับ ฝากผู้สัมผสศูนย์ด้วยนะครับเริ่มที่ Suzuki Deal of the Year นะครับดีลสุดพิเศษส่งท้ายปีครับมอบส่วนลดสูงสุด84,000บาทนะครับพร้อมกับผ่อนนานสูงสุด99เดือนนะครับหรือว่าจะเลือกรับ Suzuki b o d y f r e e นะครับโปรแกรมที่จะช่วยดูแลรถคุณนานถึง7ปีนะครับรับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ถึง31ธันวาคมนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับทางไดรับช่วงนี้ท่านนนนใดดดกก็ตามทีู่บอออึ้ยหนน้าโมะครับหรรืืออวว่่่่าาตนมมงงเเียยไคฟชยังงไฝาก มีทัชชอรี่คาโมไมล์ครับ,รบวิตามิน B12 ช่วยผ่อนคลายหลับลึกบำรุงระบบประสาทแล้วก็สมองนะครับพร้อมกับสารสกัดสำคัญอีก44ชนิดต้านดูรอยก่อนวัยดูยดีก่อนใครอย่าลืมนะครับดื่มใจพี่ไนก่อนนอน สามารถที่จะแอดไลน์ไปที่แอ i ไซด์เดวี่ยคอเจแล้วก็แจ้งโค้ดไดพฟเน็ตรับส่วนลดแทนที5%เนะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากไว้กับนี่เลยนะครับผลิตภัณฑ์ขนมทอดกรอบปลากระย่างรสข้าวมันไก่นะครับฝากไว้เหมือนกับคุณมีข้าวมันไก่เนี่ยพกติดตัวไว้นะครับตัวขนมก็จะมีกลิ่นของน้ําซุปขิงแล้วก็เต้าเจี้ยวนะครับคือถ้ากินแค่ตัวขนมก็จะเหมือนได้กินข้าวมันไก่ต้มแต่ถ้าจิ้มน้ําจิ้มด้วยก็จะเหมือนได้กินข้าวมันไก่ทอดอร่อยทั้้งคคูู่่บบบนน่่อออยทีวาาุณชบบบแไหหนซื ครับทาง s h o p ปี l a ราใชนะครับทาง BKY Official Store แล้วก็ TikTok Shop ที่ตรามือ Official แล้วก็หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับแล้วก็ร้านสะดวกซื้อครับไม่ว่าจะเป็น g ูเมย m มาร์เก็ตท็อปส์ฟู้ดแลนด์วิลล่ามแล้วก็ร้านสะดวกซื้อจีฟี่ก็ได้อย่างไีฝากไว้นะครับกับผลิตภัณฑ์ขนมทอดกรอบรากาย,ย่างรถข้าวมันไก่ครับ ต้องเล่าย้อนก่อนนะครับว่าหลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยประกาศแยกทางกับเรทินทากไปเนีครับเมื่อช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยเทนฮาก,ก็เดินทางด้วยเครื่องบินนะครับที่สโมโสรจัดเตรียมไว้ให้กลับไปยังบ้านเกิดที่ในอร์แลนใช่ไหมครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ข่าวมาว่าเขา เข้าไปที่สำนักงานตัวแทนของเขานะครับก็คือ SEG นะครับอาจจะเพื่อทำงานหรือว่าอาจจะเพื่อหาสโมสรใหม่หางานใหม่อันนี้ผมไม่แน่ใจหรือว่า,าจ,จะเข้าไปทักทายกับคนที่นั่นอันนี้เราไม่รู้ได้นะครับเพราะว่ามันคือชีวิตส่วนตัวของอเลิกซานฮาร์และรู้แต่ว่าในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเทนฮาร์เนี่ยก็ เขียนจดหมายมาฉบับหนึ่งครับแล้วก็เป็นการอําลาครับแฟนๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งหมดนะครับผมจะอ่านให้ฟังตามนี้นะครับเป็นคําพูดของเทฮักทั้งหมดนะฮะขอเริ่มต้นด้วยการกล่าวขอบคุณทุกคนขอบคุณที่อยู่เคียงข้างสโมสรเสมอมาไม่ว่าจะเป็นเกมที่ไปเตะกันในสถานที่ที่ห่างไกลหรือว่าเกมในบ้านที่ท้าทายในโอทราฟอร์ดแต่การสนับสนุนของพวกคุณไม่เคยสั่นคลอนเลยบรรยากาศที่โอทรฟฟอร์ดทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นตลอดมา ต้องขอบคุณพวกคุณจริงๆและผมสัมผัสมันได้หลายครั้งแม้แต่ในเกมยืนก็ตามการได้ยินเสียงเชียร์ของแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดังไปทั่วสนามของคู่แข่งทําให้ทีมแล้วก็ตัวผมเองรู้สึกเหลือเชื่อไม่ว่าจะเป็นเกมที่อังกฤษเกมในยุโรปหรือว่าระหว่างการทัวร์ช่วงประวิทยชนก็ตามผมมีความสุขเสมอที่ได้พบปากกับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั่วโลกการเดินตามท้องถนนและพูดคุยกับแฟนบอลในอังกฤษยุโรปเอเชียออสเตรเลียแล้วก็สหรัฐอเมริกานั้นพวกคุณสร้างแรงบันดาลใจให้ผมแล้วก็แผ่กระจ ความรู้สึกเหล่านั้นให้มันเป็นหนึ่งเดียวอย่างแข็งแกร่งนั่นคือสิ่งที่ทําให้แฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นพิเศษมากๆผมอยากขอบคุณพวกคุณที่มอบความรู้สึกนี้ให้กับผมแล้วก็คอยส,สัมผุนผม ผมยังอยากจะขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกผแผนกของสโมสรที่คอยสนับสนุนผมอย่างไม่ลดละทั้งในยามสุขและในยามทุกข์เราเนี่ยคว้าถ้วยรางวัลมาได้2ถ้วยซึ่งเป็นความสําเร็จที่ผมจะเก็บเอาไว้ตลอดชีวิตแน่นอนว่าความฝันของผมคือการคว้าถ้วยรางวัลมาเพิ่มเติมแต่ว่าน่าเสยียดายที่ความฝันนั้นต้องจบลงไปแล้ว ผมขออวยพรให้แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคนประสบความสําเร็จได้รับถ้วยรางวัลและเกียรติยศมากมายต่อจากนี้และการสนับสนุนและความอบอุ่นที่ผมได้รับจากทุกคนในสโมสรทําให้ผมรู้สึกเหมือนได้อยู่บ้านเลยขอบคุณสำหรับบทสําคัญบทหนึ่งในหนังสือชีวิตของผมนะเอริกเทนหาเอาละครับนี่คือ สิ่งที่เทนฮากต้องการจะสื่อสารกับพวกเราแฟนบอลเป็นครั้งสุดท้ายนะครับหลังจาที่เขาเนี่ยได้อำลาตำแหน่งไปยังไงก็ขอให้เทนฮากมีเส้นทางที่ดีครับในอาชีพผู้จัดการทีมหรืออาชีพกุนซือต่อจากนี้ก็แล้วกันนะครับต่อจากเทนฮากครับนะฮะนั่นคืออดีตผ่านไปแล้วนะครับเราไปดูที่ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้แล้วกันนะครับเพราะปัจจุบันณนตอนนี้ยังคงเป็นรุดเฟอร์นิสโรยเนาะซึ่งเมื่อวานที่ผ่านมาในคลิปของเช้าวันศุกร์เนี่ยนะครับเราก็อัปเดตไปแล้วว่ารุดเนี่ยเขาก็มีความต้องการที่จะอยู่ในาการทํางานที่แมนยูเนเตดต่อไปนะครับถึงแม้ว่าโอเคเข้าใจแหละว,ว่างานของรุดตอนนี้มันคืองานคุมชั่วคราวก็คือจะคุม3เกมคือเจอเชลซีเจอพีเอลเคแล้วก็เลสเตอร์นะครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย รุดเองก็ต้องการจะกลับไปทําหน้าที่เป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็ยังไม่เคลียร์เพราะว่ามันก็ต้องรอรูปเบนอมริมตัดสินใจในเรื่องนี้นะครับว่าจะเอายังไงนะครับจะเก็บรูฟนิสโรอยทํางานด้วยไหมหรือว่าจะาใช้แต่ทีมงานของตัวเองอันนี้เนะี่ยอยู่ที่อมริมนะครับตัดสินใจรวมถึงทีมงานหลังบ้านก็ต้องไปพูดคุยกันด้วยนั่นคือรุธนะฮะ แต่ส่วนตัวของรูเบนนารโมริมเองนะครับเมื่อวานที่ผ่านมานะครับก็คือในคืนวันศุกร์นี่แหละนะครับสปอตลนสปอลงสนามอีกครั้งหนึ่งนะครับในเกมที่เจอกับเอสเวล่านะครับแล้วก็ชนะไป5ประตูต่อหนึ่งะครับเดี๋ยวคนยิง4ลูกเนี่ยเดี๋ยวเราไปคุยกันนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยทางรูเบนนารโมริมก็ได้เล่านะครับถึงสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดนะครับซึ่งหลังจากที่ สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการแถลงการผ่านทางเว็บไซต์หรือว่าประกาศอย่างเป็นทางการแล้วคือตอนนี้ก็สามารถพูดได้แล้วนะครับว่าอารบริมจะย้ายไปคุมที่แมนยูแต่เพราะาก่อนหน้านี้เนี่ยมันพูดไม่ได้อารบริมก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเฮ้ยผมจะไปแมนยูนะเพราะว่ามันยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการแต่ว่าเอาโอเคเมื่อช่วงค่ำวันศุกร์เนี่ยมีการประกาศไปแล้วอารบริมก็ต้องอธิบายนะครับแฟนบอลสปอร์ตติง้งแล้วก็สื่อของโปรโต,ตุเกสว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ซึ่งอมโมริมก็เล่าให้ทุกคนฟังครับว่าในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยนะครับอมโมริมได้พูดคุยกับเฟรดริโกวันดาสประธานสโมสรสปอร์ติ้งนะครับแล้วก็เขาบอกกับท่านประธานนะครับว่าไม่ว่าอะไรก็ตามจะเกิดขึ้นก็ตามเนี่ยนี่คือฤดูกาลสุดท้ายของเขาที่สปอร์ติ้งก็คือจะขออำลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งซีซั่นของสปอร์ติ้งก็เริ่มต้นด้วยดีครับและจากนั้นเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ติดต่อเข้ามานะครับแล้วก็มีการจ่ายค่าชดเชยอะไรไป นะครับซึ่งออมริมก็บอกว่าตัวเขาเนี่ยไม่เคยโต้แย้งนะครับกับท่านประธานเลยจากนั้นเนี่ยนะครับทางอาอมริมก็สอบถามทางแมนเชสเตอร์เตดไปนะครับว่าคือขอไปตอนจบฤดูกาลได้ไหมนั่นคือสิ่งที่ตัวเขาต้องการนะครับแต่ว่าแมนเชเตดบอกว่าไม่นะครับคุณต้องเลือกเดี๋ยวนี้หรือไม่ก็จะไม่มีโอกาสอีกแล้วมันคือ now or never เนะครับเพราะว่าแมนเชเตดก็ต้อง รีบหาผู้จัดการทีมนะครับมาหรือว่ากุนซือหรือว่าผู้ฝึกสอนนี่แหละนะครับมาแทนที่ของเอริกเทนฮากท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเอเวริมก็บอกว่าเขาเลยต้องตัดสินใจแล้วก็เลือกที่จะไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทําได้ก็จะเป็นช่วงหลังเบรกทีมชาติอย่างที่เราทราบกันนะนะและอเวริมก็บอกนนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นบริบทใดก็ตามเนี่ยนะครับหรือว่าช่วงเวลาที่แมนเไนเต็ดจะอยู่ในสถานการณ์ที่ลําบากอย่างไรเขาก็จะทำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในแบบของเขาครับ อมโมริมบอกต่อนะครับว่าไม่มีแฟนบอลสปอร์ติ้งคนไหนที่อยากจะเห็นตัวของอมโมริมเนี่ยนะครับอยู่จนจบซีซันมากกว่าตัวของเขาเองก็คือเขาเนี่ยอยากจะอยู่กับสปอร์ติ้งจนจบซีซันมากที่สุดแล้วอะไรประมาณนี้นะครับแต่มันเป็นไปไม่ได้นะครับบางคนแบบว่าเฮ้ยมันเกี่ยวกับเงินหรือเปล่าทําให้เขาต้องย้ายสังกัดไปคุมแมนยูเนเต็ดอมโมริมบอกไม่ใช่นะคือมีหลายสโมสรเนี่ยขอจ่ายให้เขา3าเท่าแต่เขาปฏิเสธไป นะครับสาเหตุมันมีสั้นๆง่ายๆครับคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือสโมสรที่อัมบริมต้องการครับจากนั้นก็มีผู้สื่อข่าวนะครับซึ่งว่าดำรงคือมีผู้สื่อข่าวสาอังกฤษนะครับตามไปด้วยไปทําข่าวที่โปรตุเกสด้วยอัมบริมก็ถูกถามครับว่าผู้จัดการทีมหลายคนล้มเหลวในการพลิกฟื้นแมนยูไนเต็ดหลังจากยุคเซเล็ตเฟอร์กูสันเนี่ยแล้วคุณคิดว่าคุณจะทําได้ไหมเรื่องนี้นะครับอัมบริมตอบแบบนี้ครับคือเขาตอบว่า ผมเข้าใจกับคำถามของคุณนะแต่วันนี้เนี่ยผมอยากจะอธิบายการอำลาทีมสปอร์ติ้งให้กับแฟนบอลสปอร์ติ้งได้ฟังคำถามเหล่านี้เนี่ยนะครับเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยผมจะไปตอบในวันที่11พฤศจิกายนหรือว่าวันแรกที่เขาทำงานอย่างเป็นทางการวันนี้เนี่ยขอให้เขาได้พูดถึงสาเหตุที่อำลาสปอร์ติ้งและสื่อสารกับแฟนๆสปอร์ติ้งในเรื่องของสปอร์ติ้งเป็นหลักตอบฉลาดมากอัมริมยังคงพูดต่อนะครับว่าจะพาทีมโค้ชของตัวเองไปด้วยครับ ก็คือทีมโค้ชสามคนเป็นอย่างน้อยนะครับที่เราเล่าให้ฟังนะครับเมื่อวานนี้ก็คือในคลิป,ปะนะครับก็จะเป็นแก,งก๊งเขาแหละนะครับทีมผู้ช่วยเขาที่ทํางานด้วยกันตั้งแต่อยู่ที่คาซาเปียนะครับสังกัดแรกของอโมริมนั่นแหละนะครับในการคุมทีมนั่นคือเงื่อนไขนะครับที่เขาต้องการแล้วเขาก็มีการแจ้งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปนะครับว่าขอทีมงานของตัวเองไปทํางานด้วยนะส่วนนักเตะในทีมเนี่ย ขู้สื่อข่าวก็ถามว่าเฮ้ยมีใครก่อความวุ่นวายนะครับหรือว่ามีเหตุการณ์จะลาจนมีการทะเลาะกันอะไรหรือเปล่าเลยนะครับอโมอริมก็บอกว่าไม่มีใครก่อความวุ่นวายนะหลังจากได้ยินข่าวก็มีความรู้สึกเศร้าภายในห้องแต่งตัวนะครับตัวเขาเองสัมผัสได้แหละเพราะว่าหลายคนเนี่ยก็อยู่กับอโมอริมมาอย่างต่ำห้าปีนะครับตัวอมริมเองมีความสัมพันธ์ที่ดีกับนักเตะเหล่านั้นครับแต่ว่าจกนกระทั่งเ,เกมสุดท้ายที่เขาคุมทีมนี่แหละซึ่งก็เจอกับสปอร์ติ้งบรากา อามริมบอกว่าเขาคือบอสของนักเตะเหล่านั้นครับแล้วก็นักเตะเหล่านั้นก็รู้ดีนะครับคำถามสุดท้ายครับผู้สื่อข่าวจากอังกฤษนี่แหละนะครับก็ถามไปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามีอะไรจะฝากถึงแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไหมนะเอ,บอับริมก็ย้ําอีกครั้งครับเขาตอบว่าอีกครั้งนะที่ผมจะบอกว่าผมเข้าใจคําถามแต่ได้โปรดยกโทษให้ผมด้วยนะเราจะพูดคุยเกี่ยวกับทุกสิ่งที่เกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับก็คือย้ําอีกครั้งว่า เขามาแถลงข่าววันนี้ให้สัมภาษณ์วันนี้ในฐานะกุนซือของ Sporting Lisbon และตัวเขาเนี่ยนะครับก็จะขอสื่อสารกับแฟนๆสปอร์ติ้งลิสบอนเป็นหลักส่วนการพูดคุยกับแฟนแมนยูเน็ดพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของยูเน็ดเนี่ยเอาไว้หลังจากที่ไปรับตาแหน่งเป็นทางการแล้วนะครับค่อยไปให้สัมภาษณ์ยาวๆก็ ok ได้ฉะนั้นทุกอย่างมันก็ต้องมีเวลาที่เหมาะสมมีวาระที่เหมาะสมซึ่งผมว่าอับริมวางต,วตัวตรงนี้ได้ดีมากๆนะครับช่วงท้ายครับ ขอไปพูดถึงบทสัมภาษณ์สั้นๆนะครับของดาวยิงที่ซัดไป4ประตูให้กับริสบอนนะครับในเกมเมื่อคืนที่เจอกับเอสเวล่าเวตตเยยเคเรสเนี่ยยิงในทีที่1 9 3 1นะครับจุดโทษในที4ี่42แล้วก็ยิงลูกในทีที่7 0โหตอนนี้นี่อยู่ในฟอร์มที่ร้อนแรงเหลือเกินนะครับสำหรับทางเวตอตเยยเคเรสแล้วก็เนื้อหอมมาก มีเรื่องทับบกันนะครับตกเป็นข่าวกับเชลซีตกเป็นข่าวกับทีมชั้นนำเยอะแยะมากมายนะครับอายุ26ปีคืออยู่ในช่วงพีคของอาชีพคาแข้งฉะนั้นเนี่ยอย่างช้าสุดซัมเมอร์นี้เนี่ยยูเครสน่าจะย้ายทีมแน่นๆแล้วปรากฏว่าตอนนี้นะครับในลีกเนี่ยนัดนะครับยูเครสททำไปแล้ว16ประตูโอ้โหโหดมากๆกับฟอร์มของยูเครสในตอนนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามเลยครับแบบตรงๆอะ่ะคุณจะตามอมริมไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไหม นะครับซึ่งยูคาเรสก็ตอบว่าผมไม่รู้เหมือนกันผมอยู่ที่นี่ผมมีความสุขที่สปอร์ติง้งไม่มีอะไรที่ต้องคิดมากนะครับแล้วก็ทิ้งท้ายว่ามันรู้สึกเศร้านะที่อามาริมต้องไปผมขอให้เขาเจอกับสิ่งที่ดีที่สุดก็แล้วกันอะไรประมาณนี้แต่ที่แน่ๆนะครับวิกตอร์ยูคาเรสรู้ดีครับว่า มันก็มีข่าวโยงกับหลายทีมในพรีเมียร์ลีกอะนะครับแล้วถามว่าแฟนๆฟแมนยูเต็ดต้องการว e ิกตอร์ยูเครสไหมผมคิดว่ายูเครสก็รู้ครับว่าแฟนๆฟแมนยูเต็ดต้องการว e ิกตอร์ยูเครสแต่ทีนี้เนี่ยสโมสรแมนยูเต็จะติดต่อเข้าไปไหมนะครับผมคิดว่านะคือถ้าการเงินพร้อมเนี่ยแมนยูเต็ดเข้าไปคุยแน่ๆเพราะคุณเชื่อไหมว่าเอาตั้งแต่โค้ชละโค้ชที่เนื้อหอมมากๆนะครับหรือว่าโค้ชที่อยู่ในตลาด อย่างอโมริมเองด้วยซ้ำเนี่ยนะครับคือตอนแรกเนี่ยข่าวก็ไม่มีนะหรือแม้แต่ชาบี้แอนาเดซที่มันไม่มีข่าวสุดท้ายยูเนเต็ดก็มีการติดต่อเข้าไปฉะนั้นเคสของตัวเยเคเรสผมคิดว่ายังไงก็อาจจะต้องมีการไปสอบถามพูดคุยแน่ๆแต่ว่าณตอนนี้ตลาดมันยังไม่เปิดถูกไหมครับแล้วยูเคเตก็ต้องโฟกัสกับการเล่นกับสวอตตงลิสบอนไปก่อนแต่ถามว่าตัวอโมริมเองเนี่ยอยากได้ยยเคเรสไหมหมายถึงตามมาที่ยูเนเต็ดนะครับลึกๆเนี่ยถ้าสมมุติว่า นักเตะคนนีก็ตามที่มันจะทําประโยชน์ให้กับแมนเชสเตอร์ผม,มคิดว่าอาริมต้องการนะแต่ทีนี้มันก็ต้องดูจังหวะและเวลาด้วยนะครับบวกกับอาริมเองเนี่ยเขาก็คงอยากจะให้สปรอร์ติ้งเติบโตไปอย่างมั่นคงอะเนาะนะครับเขาคงไม่ได้อยากที่จะต้องการดึงนักเตะสปรอร์ติ้งไปขนาดนั้นอันนี้จากสิ่งที่ผมคิดนะครับแต่ถามว่าจะมีนักเตะสปรอร์ติง้งย้ายไปแมนเชสเตอร์มีโอกาสไหมมันมีอยู่แล้ว แต่ต้องยอมรับว่าอาร์บริมเขาก็ผูกพันกับสปอร์ติ้งจริงๆนะต้องดูแล้วกันนะครับว่าสถานการณ์ของยูเครสจะเป็นอย่างไรเพียงแต่ว่าเอาล่ะนะตอนนี้ได้มีการสื่อสารจากยูเครสมาที่ฟนๆยูเนเตแล้วแต่ผมก็ต้องบอกว่าจากบทสัมภาษณ์ตรงนี้ยูเครสก็ไม่ได้ปิดโอกาสการมาเมเนเต็ดนะครับ การให้สัมภาษณ์ของเขาตอนนี้มันคือเขาจะบอกว่าโฟกัสของเขาตอนนี้อยู่ที่ Sporting Lisbon ก่อน,อนเพราะว่าระดูการยังคงดําเนินไปอย่างต่อเนื่องแล้วก็ตลาดซื้อขายยังไม่เปิดประมาณนี้นะครับช่วงท้ายนะครับขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการสรัมมุนเหมือนเช่นเดิมเหมือนกับทุกคลิปเลยนะครับฝากช่วยกันสักครั้งรับกดไลค์นะครับแล้วก็ใครที่มาชม ช่องของเราเป็นครั้งแรกแล้วก็รู้สึกว่าชื่นชอบแล้วกันนะครับหรือว่าฟังส,สบายๆแบบนี้นะครับก็ฝากกด subscribe คนละหนึ่งครั้งฝากกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจมีคลิปใหม่ก็จะเด้งแจ้งเตือนกันขอบพระคุณมากนะครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับท่านใดก็ตามที่อยากจะลงโฆษณากับรูปแบบแอดนะครับช่องทางของเราเหมือนเช่นเดิมนะครับสามารถจะแอดไลน์นะครับไปที่ s อ๊ดสายช t อครับตามที่ปรากฏอยู่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับอย่าลืม ก็ข้ามาสําเนียงก็ตามที่อยากจะลงโฆษณานะครับแล้วก็อีกหกิจกรรมฝากเอาไว้นะครับกับทางร้านเบียรประดิษฐ์นะครับแล้วก็มีทางคานิบาลด้วยนะครับมาร่วมกิจกรรมด้วยนะครับก็จะเป็นการไปเชียร์ครับแล้วก็ให้กําลังใจยูเนเต็ดนะครับในเกมที่เจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ไปให้กำลังใจทีมกันนะครับรวมพลกันแล้วก็เจอกับพี่โฟนตงุงร็อกแอนโรนะครับเจอกับน้องใบเฟิร์นนัตชาแล้วก็เจอกับผมด้วยนะครับสามารถจะสํารองบัตรนะครับสั่งซื้อบัตรได้ที่ไลน์ตามที่ปรากฏอยู่ด้านล่างดิสไซก่อนนะครับแล้วก็ตามที่ปรากฏอยู่ด้านล่างได้เลย,ลปย,ลไ,เลยไปเจอน้องใบเฟิร์นไปเจอพี่โฟนแล้วก็ไปเจอผมกันในวันที่10พฤศจิกาย,ยนในเกมที่เจอกับเลสเตอร์เกมนี้มีความสําคัญอย่างไรเกมนี้คือนัดสุดท้ายที่รุษฟานิสโซรอยจะคุมทีมชั่วคราวนะครับฉะนั้นใครที่ อ,อ,อยากจะไปให้กำลังใจพี่รุษ ในการคุมทีมในะสุดท้ายในรอบนี้นะคือเราไม่รู้อนาคตรู้จะกลับมาไหมนะครับแต่ว่าในรอบนี้นะครับรู้จะคุมทีมเกมเลสเตอร์เนี่ยในะสุดท้ายแล้วเป็นกำลังใจให้กับรุดแล้วก็แมนเชสเตอร์เดนทกันด้วยถ้าในสนใจก็แอดไลน์ไปที่ตารางนะครับตามที่ปรากฏอยู่ในภาพได้เลยนะครับโอเคครับเราจะกนใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนขอให้มีวันเสาร์ที่มีความสุขครับทนใดก็ตามที่ยังคงทํางานวันเสาร์ก็ขอให้เต็มที่ทนใดก็ตามที่ใช้เวลาวันเสาร์วันหยุดนะครับก็พักผ่อนชาร์จแบตแล้วก็มาลุยกันใหม่ในัปดา์ตอไ ัอนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ